สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อสภาพมาที่กับเขาค่ะเมนูมื้อนี้มีอย่างหนึ่งค่ะพี่น้องอย่างเดียวค่ะจะพามาทำแกงเทโพนะคะพี่น้องมาเบิ่งส่วนผสมกันเลยค่ะอย่างแรกค่ะคือหมูสามชั้นค่ะผักบุ้งนะคะพี่น้องเขาทุบทุบทุบกันเลยค่ะพี่น้องทุบให้แตกแบบนี้ค่ะทุบพอพอบุบนะคะพี่น้องแล้วก็น้ำมะกรูดค่ะพริกแกงเผ็ดค่ะน้ำมะขามค่ะกะทิค่ะใบมะกรูดค่ะที่สำคัญคือเปลือกมะกรูดค่ะพี่น้องพยายามเอาเม็ดออกให้เบิดแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องมันค่อยสิบ่ขมนะคะหลังจากเราบีบน้ำแล้วก็เอาเม็ดออกให้เบิดค่ะพี่น้องรับรองว่าแกงเทโพเราจะหอมทั้งเปลือกมะกรูดแล้วก็จะบ่มีความขมเลยนะคะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ถือให้เบิ่งเพราะมันหนักมันเยอะค่ะพี่น้องมาค่ะทีนี้เรามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้าอื่นค่ะเราเอาหมูสามชั้นนี่ค่ะพี่น้องมารวนกับน้ำมันก่อนค่ะรวนให้เหลืองจักหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้องเขาบอกว่าวิธีการทำของแต่ละคนนี่จะบ่คือกันเนาะค่ะถนัดไผถนัดมันค่ะสำหรับของเย้านี่ค่ะพี่น้องจะเอาหมูสามชั้นมารวนก่อนหมูติดมันหมูอิหยังก็ได้ค่ะหรือสิใส่ปลาเค็มก็ได้ค่ะเอาละค่ะรวนให้พอเหลืองสักนิดนึงละให้มันหอมหน่อยนึงค่ะพี่น้องก็ตักขึ้นพักไว้ค่ะหลังจากนั้นค่ะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปผัดต่อค่ะพี่น้องส่วนน้ำพริกแกงเผ็ดเด้อค่ะให้พี่น้องกะเอาเองว่ามักเผ็ดมากเผ็ดหน่อยของเย้าจะประมาณนี้เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นบ่เจ้าบ่กินเผ็ดค่ะผัดให้หอมค่ะแล้วก็เติมกะทิลงไปส่วนกะทิบ่มีหัวมีหางเลยค่ะพี่น้องเป็นกะทิกล่องเพราะว่าเยอะแยกหัวบ่เป็นค่ะเอาละผัดไปเรื่อยๆจ้ะนี่ค่ะผัดให้แตกมันจักนิดนึงค่ะพี่น้องแกงเทโพนี่สิบ่ค่อยชอบแบบแตกมันหลายๆนะมันเยิ้มๆบ่ค่อยมักปานใดค่ะถ้าผู้ใดมักจังซั่นก็เคี่ยวให้มันแตกมันคักๆเลยค่ะพี่น้องเติมน้ำกะทิอีกหน่อยนึงค่ะพอเริ่มแตกมันค่ะใส่หมูลงไปค่ะหมูที่ผัดร่วนเมื่อกี้นะคะพี่น้องแล้วก็เติมกะทิที่เหลือให้หมดค่ะ แล้วก็เติมน้ำจักหน่อยนึงค่ะ ครึ่งถ้วย ส่วนกะทินะคะพี่น้องแนะนำว่าผู้ใดมักเข้มข้นมักแบบหวานมันแห้งๆอะค่ะเฮ็ดใส่ลงไปอีกเด้อค่ะ แต่ว่าอยู่นี่สิบ่กินเข้มปานใดค่ะพี่น้อง เอาพอมีรสนะคะ แล้วก็ต้มให้เดือดจะข้าวนึงค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดค่ะ ใส่ผักบุ้งลงไปค่ะ ใส่ผักบุ้งลงไปให้เปิดไฟแห้งๆให้ฟ้าวคนเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าผักบุ้งมันจะไม่ดำ ถ้าเป็นไปได้ก็ลวกก่อนก็ได้เด้อค่ะ พอผักบุ้งมันจะดำค่ะ มันจะมียางของมันนะคะพี่น้อง คนเลยค่ะ ป๊าดพี่น้อง คนโบราณเพิ่นว่าถ้าอยากรู้ว่าอยากได้ผัวไก่หรือผัวไก่ค่ะ ให้เบิ่งวิธีหั่นผักและวิธีเด็ดผักค่ะพี่น้อง ให้เด็ดยาวๆนะคะพี่น้อง เขาว่าสิได้ผัวไก่เพิ่นว่าสิได้ นี่ค่ะ คนเรื่อยๆค่ะ ให้เพราะว่าเตาเฮามันไฟบ่แห้งนะคะพี่น้อง พยายามมันคนให้ความสุกมันทั่วถึงกับผักบุ้งค่ะ ความร้อนนะคะ หลังจากผักบุ้งเริ่มยุบค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไป ตามด้วยน้ำมะกรูดค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามค่ะ จะเปรี้ยวๆหวานๆเนี่ยนะคะพี่น้อง สามช้อน มะกรูดสองลูก น้ำมะขามสามช้อน แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส เพิ่มความนัวอย่าลืมว่าน้ำพริกแกงเฮานี่มีความเผ็ดแล้วเด้อค่ะ เอามีความเค็มแล้วเด้อค่ะ น้ำปลานิดหน่อย ใส่ลงไปค่ะ ส่วนผิวมะกรูดของเฮานะคะพี่น้องใส่หลังสุดค่ะ ใส่แล้วคนๆๆปิดไฟยกขึ้นกินได้ค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับผู้ใดว่าน้ำมันหน่อยคลุกคลิกเติมกะทิลงอีกหน่อยนึงค่ะ ประมาณนี้ เพราะว่าที่บ่อยากใส่หลายเพราะจั่งใดเพิ่นก็บ่กินกะทิอยู่แล้วค่ะพี่น้องก็เลยบ่อยากใส่หลายเสียดายของ เวลาเขาเจ้ากินเขาเจ้าก็กินแต่ผักกับหมูค่ะ สิบ่ค่อยกินน้ำปานใดค่ะ นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตต้มไปเรื่อยๆให้ผักสุกนะคะพี่น้องแล้วค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบนึงจ้ะ เอาละค่ะ พี่น้องหลังจากผักบุ้งเริ่มสุกนะคะ ทีนี้เราก็จะเติมน้ำตาลลงไปด้วยค่ะ น้ำตาลก็จะใส่ลงไป ประมาณสองช้อน นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องแล้วก็ตามด้วยเปลือกมะกรูด นี่ค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ต้มต่ออีกจักสิบห้านาทีเด้อจ้ะพี่น้องต้มอีกจักสิบห้านาทีค่ะให้เปลือกมะกรูดมันสุกค่ะเพราะว่าถ้ามันบ่สุกมันจะขมนะคะพี่น้องถ้ามันโดนไฟเห็นมัน ถูกไฟพอสุกนั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะ หอมหวนหวนค่ะพี่น้อง ผักบุ้งนี่ถ้าแม่นเอาทั้งต้นได้ก็จะได้เอาเบิดอีหลีเลยค่ะพี่น้อง ยุคประหยัดยุคข้าวยากหมากแพงค่ะเฮ็ดอีหยังก็ต้อง เสียดายของค่ะพี่น้อง <laughs> พี่น้องว่าสั่นก็เอาทั้งต้นซะสว่าละค่ะ ต้มให้มันเปื่อยๆก็กินได้อะเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเอาละจ้าพี่น้องเดี๋ยวชิมมึงรสชาติจะข้าวนึงนะเพราะว่าใส่น้ำมะกรูดไปสองหน่วยแล้วก็น้ำมะขามสามช้อนโต๊ะจะเป็นยังไง อือหือพี่น้อง เปรี้ยวหวานเค็ม จะเปรี้ยวน้ำโดดเลยนะคะสำหรับผู้ใดบ่มักเปรี้ยวนะคะให้ลดน้ำมะขามเหลือสองนะคะพี่น้องเพราะว่านี่ย่อใส่สามเปรี้ยวโดดเลยแต่ว่าสลับอยู่นี่เนี่ยสบายมากเขาชอบแบบนี้ค่ะเราจะมีความหอมของน้ำมะกรูดนะคะพี่น้องแล้วก็ผิวมะกรูดโอ้โอเคเอาอยู่เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะตัดกับหมูนะคะมันๆนี่ถ้าบ่ย่านอ้วนนี่ค่ะพี่น้องกินทั้งเบิดเลยทั้งมันทั้งหยังนี่ แซ่บค่ะ เอาละจ้ะพี่น้องแล้วเราสิเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าผักสิสุกได้ทีเนาะค่ะเดี๋ยวสิยกไปให้เบิ่งหมองแจ้งๆเพราะว่าอย่างอื่นบ่ปรุงหยังละค่ะรสชาติโอเคละค่ะพี่น้องหอมผิวมะกรูด มากๆเลยค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งตอนที่สุกแล้วเรียบร้อยจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องแกงเทโพแสนอร่อยค่ะรสชาติจะเปรี้ยวๆหวานๆเนาะค่ะก็จะมีเค็มนิดๆค่ะความแซ่บอยู่ที่มะกรูดเลยเด้อค่ะพี่น้องใส่ทั้งเปลือกใส่ทั้งน้ำลงไปค่ะหอมหอมหวนๆค่ะนี่ค่ะเวลาห้ามใส่หมูติดมันลงไปนะคะพี่น้องมันก็จะมีน้ำมันเยอะค่ะพี่น้องบ่ชอบให้ช้อนออกนะคะช้อนออกหรือว่าบ่ต้องกินมันมันก็ได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะผักบุ้งค่อนข้างสิแก่แน่ค่ะพี่น้องก็จะมีอ่อนปะปนกันไปนะคะแล้วก็ก่อนจะทำให้ทุบผักบุ้งแน่จักหน่อยนึงด้วยค่ะเพื่อให้ผักบุ้งมันยุบลงอยู่สีนะคะเขาเนื้อเขาหนังนะคะพี่น้องนี่ค่ะเป็นอาหารไทยง่ายๆนะคะพี่น้องแกงเทโพค่ะโดนๆจะเฮ็ดคือนึงค่ะพี่น้องเพราะว่าหาบักกูดยากอยู่กรุงเทพนะคะพี่น้องบ่ค่อยมีค่ะวันนี้มีก็เลยได้มาทำแกงเทโพใส่ผักบุ้งใส่หมูให้กินนะคะพี่น้องนี่ค่ะวิธีทำก็เฮ็ดให้เบิ่งละค่ะบ่ยุ่งยากดอกค่ะพี่น้อง แกงเทโพขาดบ่ได้ก็คือบักกูดเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่มีมันบ่แม่นเลยนะคะกินมันบ่ได้เลยค่ะถ้าบ่มีอย่าเฮ็ดค่ะพี่น้องเพราะว่ามื้อใดรอพร้อมรอมีบักกูดค่อยใส่ค่ะนี่ค่ะมีบักกูดใส่ลงมานี่กินมันมันใช่เลยมันแกงเทโพมันหอมชวนกินเนาะค่ะพี่น้องเห็นละจ้ะเป็นเมนูอาหารไทยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอเด้อจ้าพี่น้องมาค่ะ วันนี้มากินอาหารไทยค่ะพี่น้องแกงเทโพด้วยกันแซ่บๆจ้า